วันนี้มาส่งงานข้อ LEAD นะครับ เป็นก้านฟอส billet นะครับแปดริ้วของทางร้านนะครับ มีลูกค้าถามมาว่าพี่ ก้านเนี่ยมันไม่มีรูน้ำมันน้ำมันมันจะเข้ายังไงวันนี้ผมจะมาอธิบาย วิธีการของทางโรงกลึงเรานะครับว่า เหตุอะไรทำไมมันถึงไม่พังนะครับ เพราะว่าอันนี้เห็นสังเกตไหมสลัก อันนี้เป็นสลักที่เราทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันมีรูข้างเดียวนะครับ เหมือนสลักเดิมเลยเห็นไหมเห็นรูไหม เหมือนสลักเดิมเลยนะครับ สลักเดิม LEAD นะครับ มันก็มีรูข้างเดียวนะครับ เพื่อที่ให้น้ำมันที่เข้าไปในกองตัวนี้ แผ่นปิดน้ำมันตัวนี้ แล้วเกิดแรงเหวี่ยง เกิดแรงหมุนนะครับ เกิดแรงหมุนนี้ แล้วก็มันก็จะเหวี่ยงน้ำมันเข้าไปในสลักนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาเลี้ยงก้านตัวนี้อ่าเห็นไหมครับ ในเมื่อก้านที่มันมีลูกปืนข้างในมีมีน้ำมันเลี้ยงตลอดเวลานะครับ หนึ่ง เกิดความร้อนสะสมน้อยหรือความร้อนเกิดน้อยนะครับสองช่วยหล่อลื่นนะครับ ช่วยหล่อลื่นทำให้ก้านแล้วก็ลูกปืนเนี่ยมันไม่ไม่ฝืดไม่ติดไม่ไหม้ง่ายนะครับ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มันทำให้ก้านตัวนี้มันใช้ได้นาน โดยที่ไม่ต้องมีรูผ่าน้ำมันเลี้ยงก้าน หรือบางคนจะมีก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ช่วยก็ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมันจะเป็นลูกปืนที่มันไม่ได้เป็นของ LEAD นะ คือของ LEAD อะฝาครอบมันจะหลุดออกมาได้ใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นลูกปืนรอบจัดที่ผมเอามาใส่ แล้วก็ที่ผมลอง test มานะครับ ลูกปืนแบบเนี้ย ระยะรุนของเขาเหวี่ยงอะมันมันจะไม่ค่อยขยับเลยนะครับ มันจะรุนน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกปืนแบบของเดิมมันอะที่มันเลื่อนออกได้เงี้ยครับ บางที แค่ใช้ไปมีโอกาส ลูกปืนรุนแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าช่างจะเจอปัญหาแบบไหนนะครับ แต่เนี้ยผมให้มาดูงานข้อเหวี่ยงนะครับ ของทางร้าน อันนี้เป็นข้อ LEAD นะครับ LEAD Giorno พี ซี ร้อยหกสิบนะครับ step นี้หกหกชักห้านะครับ เป็นถ่วง balance นะครับถ่วง balance ทองแดงนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ แล้วก็ยืดชักห้ามิลเป็นยืดชักถาวรครับ รับประกันครับ นิ่งแน่นตรงแน่นอนครับ แล้วก็ก้านไม่พังง่ายๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ก้านตัวนี้ผมรับประกันนะครับ ขาดหักงอผมเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะ ขาดหักงอผมเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ สนใจส่งมาทำได้สาวก LEAD Giorno ต้องจัดแล้วครับ
Я стреляю громко, будто как Кобейн. Деньги это так, чтобы тратить на еще апгрейд. Да, это корт, мы по делу и мы крят. Мы сюда пришли делать баб. Я буду ебать, буду добивать, будто бы сука, понимай.